หนึ่งสองว้าว หนูเยี่ยวในห้องน้ำหรือเปล่า อืมครับ ไปยัง เหรอครับ เหรอ นี่คือเวทีเหรอครับ
ไปไปถามไบร์ทดูสิ
นี่ปลาจากคุณที่เราไปหา
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เอาเดินไปหาไบร์ทสิ เดินมานี่ดิ
ไปหาไบค์สิ
มานี่มาลูกมา ไหนคะไบร์ทหายยัง
กอดกันก่อน
ไม่ร้องนะลูกนะ
ไม่กอด
ไม่จับ
คิดถึงพ่อคิดถึงมาก
ตื่นมาไม่เจอใครไง
ตื่นมาไม่เจอใคร
ตื่นมาไม่เจอใครใช่ไหม
ไม่ร้อง แต่แต่เมื่อเช้าตอนเข้างองแงป่ะครับ
งงไง
เอ้าเหรอครับ อันนี้ปล่อยมือแม่วิ่งเข้าโรงเรียนเลย
เหรอเออเห็นเขาเล่นอยู่ตอนมาส่งนี่สงสารแล้ว
อืม
สงสารเห็นเขาเล่นแล้วเอามาส่งก็เลยบอกคุณครูเอาไปหาพอใจ
อืม
ครูก็พากันยกอ่ะ
อันนี้แบบเห็นเพื่อนร้องด้วยหรือเปล่าก็เลยนี่เลยอ่ะ โอเคโอเคสวัสดีค่ะแม่จี๊ดก่อนลูก
อ่ะโอเคครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะเจอกันกับน้องพอใจนะคะ
นี่เจอกันนะครับ อ่ะบ๊ายบาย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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก พรุ่งนี้เหมือนจะไม่อยากมา
<laughs>
แม่อยากกลับบ้าน
<laughs>